พอได้รอบ กี่รอบก็ได้
ครับ
สายเบรกไม่ติด
อือฮึ
เห็นไหม เนี่ยแล้วยังจับเบรกได้เหมือนเดิม
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม ปึ๊บจับแล้วก็ลง
สุดยอดมากเลยอะ
นี่คุณเคยเล่น BMX ป่ะ
ไม่เคย
คุณรู้ไหมว่าตรงนี้ต่างกันไหนคอนี้มันมีไว้ทำไม
ผมรู้ ไม่
อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่เดี๋ยวคุณถือเนี่ยผมจะบอกให้ว่า
อา ครับ
จุดประสงค์ของคอเนี้ยเขาบางคนใช้ BMX เฮ้ยทำไมถ้วยคอเป็นอย่างนี้วะ เนี่ย
อ๋อ เหรอ
ทำไมต้องมีพวกนี้
เอาสุด
บางบางคันไม่มีเนี่ยไปไหน บางบางคันเนี่ยจะเป็นคออย่างนี้
นั่น
เนี่ยคออย่างนี้
ครับ
เนี่ยคออย่างนี้ไม่ไม่มีถ้วยอย่างนี้เห็นไหมอันเนี้ย BMX เนี่ยอย่างเงี้ยคออย่างนี้
อ๋อ
คออย่างนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยอันนี้คือคอทั่วไปอันนี้นะ
อ๋อ ครับ
นี่นะ คอทั่วไป
อา
นี่อันนี้คือคอพิเศษ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ
จริงเหรอ?
BMX ที่มีนี่อ่ะเดี๋ยวคุณถือมือถือมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่ะ ไอคอตรงเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนคนที่เขาขึ้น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 เหาะเรื่อยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างงี้
คุณต้องอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าอา
นี่นะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะคุณดูนะ อ่าเป็นไง นี่อันนี้คือเขายังไม่ได้ขัดนี่นะเนี่ยเดี๋ยวปรับระยะปุ๊บเนี่ย
อา ๆ
อ่าเป็นไง
มันหมุน หมุน หมุนได้
ก็คือว่ามันเป็นถ้วยที่สามารถหมุนหมุนคอได้รอบ กี่รอบก็ได้
ครับ
สายเบรกไม่ติด
อือฮึ
เห็นไหม เนี่ยแล้วยังจับเบรกได้เหมือนเดิม
อ๋อ
เนี่ยเป็นลูกปืนเห็นไหม ถ้าถ้าเป็นคอทั่วไปเนี่ยหมุนต้องติดสายเบรกแล้วสายเบรกพันแล้ว
ใช่ๆ ๆ ๆ ผมไม่ใช่สาย BMX ไง
อ่าเห็นไหมเนี่ยเป็นคอพิเศษ
เพิ่งรู้เทคนิค
สำหรับคุณเคยเห็นในคลิปไหมที่เขากระโดดเหิน
ที่หมุนน่ะ
ตอนเขาลอยลอยลอยกลางอากาศอ่ะ สมมติเขาลอยกลางอากาศใช่ไหม
อาพี่ลอยให้ดูหน่อย
แล้วผมลอยไม่เป็นสมมติเนี่ยเขาเขาลอยอยู่บนเนินกลางอากาศใช่ไหม
อา
แล้วเขาต้องการหมุนเงี้ย หมุนโชว์เงี้ย เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม ปึ๊บจับแล้วก็ลง
สุดยอดมากเลยอะ
นะ
อา
เนี่ยสมมติว่าคนที่เขาลอยฝรั่งอ่ะ
ครับ
ตอนเขาขึ้นเนินปุ๊บลอยปุ๊บแล้วเขาจะทำเงี้ยบิดเงี้ยปุ๊บหมุนสองรอบแล้วจับแล้วลงมา เห็นไหม นะเบรกยังจับได้
สุดยอดมาก
ไม่มีผลอะไรเลย
ครับ
นะเห็นไหมขอได้นะครับ นี่แหละตรงนี้แหละ ที่ความหมายของมันคือมันมีลูกปืนอยู่
อืม
เห็นไหมเนี่ยแล้วตอนตอนเราเบรกเนี่ย
มันมันกลไกมันเป็นยังไงพี่?
ตอนเราเบรกมันก็จะจับตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ
มันจับอย่างนี้เห็นไหมมันดึงขึ้นมาอันนี้เบรกหน้าเบรกหน้ามันจะถูกร้อยเข้าไปข้างในนี้
มันดึง
เห็นไหมร้อยไปถ้วยคอตรงนี้
อ๋อ ช่วยคอตรงนี้
ได้เห็นไหม
ผ่านตรงนี้
ใช่เพราะนั้นมันไม่มีผลต่อต่อสายเลย
ครับ
มันไม่มีผลตอนตอนตอนเราหมุนเนี่ย
เข้าใจละ อืมส่วนเบรกหลังไม่มี
อ่าส่วนส่วนเบรกหลังเนี่ยคือตรงนี้ ก็คือนี่แหละเบรกหลังทำให้ถ้าเกิดเป็นคันอื่นอ่ะคุณลองหมุนดิติดเลย
ติดติดติด
ถูกไหมหมุนไม่ได้รอบขนาดนี้
มันได้แค่นิดหน่อย
มันมันได้แค่นี้ถ้าเป็นบิดได้แค่นี้
ประมาณเออ
นะ นะขึ้นเนินหมุน อ่าเป็นไง เด็ดไหม
สุดยอดสุดยอด เพิ่งรู้นะเนี่ย
ผมชอบมากนะสมัยก่อนเนี่ยผมชอบมากเลยไอ้อย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่หมุนนี่อย่างเดียวนะเขาจะยืน มันมีที่ยืนเขายืน
อ่ะยืนเลยไหม
ยืนปุ๊บแล้วเขาหมุนข้างหลังนี่อีก หมุนอย่างเงี้ย
อ๋อ
หมุนหลังอ่ะ หมุนหมุนเนี่ยแต่ผมทำไม่ได้
ครับ
ตีขาแตก
ตีหน้าแข้งแตกนะ
<laughs> คือคนที่เก่งๆอ่ะเขายืนตรงเนี้ย นะแล้วเขาก็เอาเนี่ยหมุนแล้ว
อ่าอ่า
เขากระโดด
อ๋อ
อะไรเงี้ยเห็นคลิปในฝรั่งอ่ะถ้าเกิดคุณไปดูคลิปอ่ะ
คนไทยไปไปหาพี่สมศักดิ์ได้พี่สมศักดิ์แกทำได้
นะใช่ใช่คนไทยก็มีนะแบบระดับแบบทีมชาติเนี่ยอะไรเงี้ยนะ
อ่าประมาณนั้น
เนี่ยนะก็คือให้ดูว่าเนี่ย ตอนตอนเลือกซื้อ
มัน
BMX อ่ะถ้าใครใครอยากประเภทแบบว่าอยาก หมุนหรืออยากกระโดดหรืออยากเล่นได้มากขึ้นคือตรงนี้
อ่าอ่า
นะแต่ถ้าเกิดมันก็คือราคาจะเพิ่มขึ้นหน่อยนึง
ครับ
เฉพาะชุดนี้เป็นพันแล้วจริงๆอ่ะ แต่ว่าที่เนี่ยขายขายไม่แพง
ครับ
นะ ก็คือเนี่ย ช่วยคอถ้าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้มันจะหมุนไม่ได้อย่างเงี้ยหมุนไม่ได้ ก็คืออย่างเงี้ยเป็นสาย สายแบบว่า
สายมันจะติด
ใช่ นะ
อืมสังเกตสังเกตง่ายๆประมาณนี้ขอบคุณครับสำหรับวันนี้
เนี่ย โอเคไหม คือผมก็เคยเล่น BMX นะสมัยก่อน ชอบมากเลยสาย BMX
แต่ไม่ได้แบบว่า
ไม่ไม่ได้โอ้โหถ้าเกิดเหมือนขาหักไปแล้ว <laughs> นะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กระโดดแบบเป็นขนาดนั้นเนาะ
ก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ ครับ
ก็โอเค เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับ เอ่อใครที่อยากจะใช้ BMX เนาะ